กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุขคนสมองสุบอน้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเดือน มื้อนี้แม่น้องเดือนก็สิพาสุขุสุขคนไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ยได้ยินข่าวว่าเห็ดปวกออกอะซั่น เมื่อวานนี้ทำแม่ได้น้อยหนึ่ง เมื่อนี้ก็ลุยกับทำแม่ มาเพื่อว่าพ่อเห็ดปวกไก่น้อยพี่น้องเอ้ยว้าโต งามแต่พี่น้องเอ้ย เห็ดกำลังแตก บ่ทันใหญ่คัก
เฮ็ดหยังจักหน่อยบ่
แค่แม่นมื้ออื่นจังมาเฮ็ดนี่คักแม่เอ้ย แต่ว่าเฮ็ดจำพวกนี่พี่น้องเอ้ยถ้าเฮาเฮ็ดแล้วบ่เอาแล้วมันสิเน่าเนาะ อืมทำไมกำลังเก็บ แต่ว่าวิธีเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บไว้ต้องเด็ดตีนออกนำ เวลาเมื่อล้างมันจังสิล้างง่ายโอ้ยทำไมเด็ดตีนบ่เกลี้ยงแม่เอ้ย
อืม
มันก็จะล้างยากอีกแหละ เห็ดปวกใหญ่บ่ได้มาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยนี่เลยพี่น้อง โอ้ทางผู้ก็งามงามผู้
อะไร
นี่
อืม
นี่ได้ค้างเลยก็ อืมพี่น้อง งามมาเดียวหรอ ว้าดงามค่ะกะลิไม่เอ่ยนะนี่ โอ้โห งาม สวยเลย งามแฮง โอ้ย หัวโคบโคบ ดอกมันสูงเลยนั่นนี่นะ
อืม
งาม หมอทำไมเก็บเก็บหอบอกกี้เอามากำงานข้างนะคะ
เอายุ้มเอาสำได้สำหนึ่งพี่น้อง อืม ได้เสียม
นั่นแหละ ยังยินเขาว่าว่าเฮ็ดเผิงออกพี่น้องเลย ก็เลยลุยกับสามี มาเราบังเฮ็ดปวกแค่ลำหวยก็บ่เห็น สัตว์ขึ้นมาโคกสิไปหามึงเฮ็ดเผิง มาพอเฮ็ดปวกไก่น้อยเก็บเฮ็ดปวกไก่น้อยก่อนว่ะ
เคยออกก็มันไปทำ
ไปหาบางแถวหมองมันเคยออกเนาะ แต่ว่าเลาะมาไกลเติบเลยพี่น้องยังบ่เห็นจักดอกยังสิเลาะไปอีกพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยอมแพ้นะ
บ่ได้ยอมแพ้ เลาะไปจนสุดหาบางทุกบ่อนบ่อนที่เคยออก ถ้าบ่ได้ก็แสดงว่าเฮ็ดบ่ออก
โหเขาบ่ออก
แม่น ออกแต่โคกอื่น เฮ็ดปวกไก่น้อยนี่มกแซ่บ
อืม
หมกใส่ใบเลียง หอม หมกใส่ตองเลียง ใส่ผักกะแยงอ่อนจักหน่อยแล้วก็หมกใส่ตองเลียง ตองกล้วยก็บ่แซ่บคือตองเลียงพี่น้องเอ้ย
อืม น่าเป็นเลย
สูตรของเพิ่นบ่
อืม
เก็บไว้ไว้ได้น้อยหนึ่ง
เก็บนานได้
แต่แม่น้องแต่แม่น้องเดือนยังน้อยนะพี่น้องเอ้ย ออกมาแถวเที่ยง ไผเห็นก็บ่ค่อยเก็บเอาแต่คุมื้อนี้ไผเห็นก็บ่เหลือเนาะแม่
อืม บ่เรือแถวเที่ยงกับบ่เรือ
<laughs>
มัน มันแบบมันสะอาดแน่
แถวไก่เที่ยงก็เก็บเอาเบิด
กินเลี้ยงไก่เลี้ยงกาน้ำเที่ยง
พ่อใหญ่เลี้ยงไก่หลายบ่ตะกี้
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีไก่
เพิ่นมักเลี้ยงไก่ตีพี่น้อง เมื่อนึง บ่มีไก่ตีไก่สุอันนั้นแหละ
เหลือไก่หาหกตัวในนาน่ะเขาลักไปกินเบิดเลย เหลือไว้แต่ขี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนขี้ง้อสิออกไปล้างเถียง ไก่นอนเทิงเถียงคนบ่อยู่แล้วไก่ขึ้นนอน เด็ดตีนเอาคักแน่ ถ้าห้ามบ่เด็ดเมื่อสิมาเลือกเด็ดเธอละดอกอีกบ่ไหวพี่น้องเอ้ย
อืม
ข้างล่างรถมันก็บ่ออก
ไป
ปะ
โอ้เจ็บแอวเนาะ
หืม
เจ็บแอว
อันบักงามๆทำไมเก็บก็บ่เบิด นั่นนี่ก็คือกัน
เจ็บเหมือนหุ่งลูกลูก
เออลูกขึ้นน้ำเหมิดเลย หาบังน้ำปลาจิกหน่อย เถือว่ามีเห็ดเผิงบอเห็ดคมบอพี่น้องเอ้ย สร้างมาเพาะเห็ดละโงกเนาะ กำลังฝนออกตะไคร่เป็นหมู่อยู่คือสิคัก พี่น้องกำลังสิเมื่อพี่น้อง มาพ่อมาฮอดดิมาพ่อเห็ดปวกพี่น้อง ว้าตัวพี่น้อง อืม ตุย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  บอดเขาเอาบ่จัก
คุณจะมี
บอดก็เคลียร์
โอ้โห มันจะคือหน่อยแค่เนาะ
มันคือเห็นน้อยได้ไหม เราลาหมวยน้อยนี่ลงไปจ้ะ อะไรมันคือออกน้อยได้ไหมสองดอก
แล้ว
โอ้ย คุณเอา
จะมาก็หลานล่วงมาไล่
อืม เอา สองดอก เขี่ยงขากๆแล้วแถวนี้แม่ เจอมันผลขึ้นมาบ่จัก
เนี่ยค่ะ
เห็นแต่สองดอกพี่น้องไอ้โพดอะไรนี่ อยู่ในโฮมไผ่ ขางก็ไผ่แคมทางพี่น้องเอ้ย ยางมาแนมกันมาปอผู้โวอยู่ ก็มีแต่สองดอก มาฮอดนี่ก็สิกลับแล้วพี่น้อง เหนื่อยอะไรอะรอ <coughs> หล่อจนสุดลำหอยน้อย หาเห็ดเผิงกลับลงมาพี่น้องเลย เห็ดเผิงกับบ่เห็นพอดอก ได้เห็ดปวกไก่น้อยหมู่หนึ่ง กับเห็ดปวกสองดอกพี่น้องเลยสรุปแล้ว โอ้
แม่นยังอันนี้สอกอยู่ซี่
ย เอากี่ซี่ติแม่
อืม
เออมันก็ย่อยเนาะ
อืม
น่ะสอบใหญ่เติบ
น่ะซองสอนะเฮ้ย นี่นะเป็นราคา
ผู้ใดอยู่ท้องผู้เห็นสอมันสอน้อย น่ะขี่มัน
บ่เอาได้สินะ นี่นะเฮ้ยชอนี่จ้ะเฮ้ย
ย่อยได้มาเอ้ยกกนี่หนะนะ
อืม
โอบเอฟมันกับพ่วมจอนเด้พ่วมย่อย เออกกนี่ขี้ซี่ย่อยเนาะ
อืม
พ่วมเป็นโอบ
ปวดอยู่
ขายกับราคาแพงช่วงนี้พี่น้องเอ้ยโลหนึ่งเท่าไหร่ก็แม่สิบแปดบ่
ที่แปดพัน
โลหนึ่งสิบแปดพัน
คือกันก็ว่าหมื่นแปด
ห้าสิบกว่าบาทพุ่นนี่ห้าสิบห้าบาทโลหนึ่งห้าสิบห้าบาท บ่นะแม่ ห้าสิบบาทเก้าพันเนาะ สี่สิบห้าบาท โอ้ยอยากมาสอนแมงดาเด้
เมื่อวานนี้ นางจันทร์ไปสอนแมงดาได้สองนางคิวก็ได้สี่ตาย
ไปสอนทางไหน
แค่วันเขาสอนแล้ว
เออ สาวจันทร์เป็นตัวกระเพาก็
ได้กับนางซ่อน
เออ
กบกบโตค่ะ
เออ
กบใหญ่เด้
มือไปบุญน้อยปังนะบุควันไปเยี่ยงเขียดรู้ตาสะออน
อืม
ตาแดงหง จับเอาจับเอามองเดียว
สิแม่นแมลงก็สิเป็นยัง
คลิปนี้ก็ลาแล้วปะลุง ไปนะกะสิฮอดหน้าแม่น้องเดือนแล้วพูดหน้าแม่น้องเดือน แล้วจะขวบทางไปนี่แล้วก็ย่างเมื่อตามทาง คลิปนี้คลิปหน้าพอกันใหม่ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องบ่สุขุทุกคนเนาะ พอกันใหม่โอกาสหน้ากราบสบายดี